แม่เป็นพรหมจตุภักดิ์พิทักษ์ลูก ท่านสอนผิดสอนถูกเป็นครูใหญ่ เป็นอรหันต์ทองคำของอำไพ เป็นผู้ให้ให้ให้ ใครมิปาน นมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงปรากฏมีแก่พระรัตนตรัย ทั้งขอเจริญพรเจริญสุข สวัสดีเฮือปรากฏมีแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท พ่อแม่ศรัทธาท่านทั้งหลายบ้านวังสิงห์คำทุกหลังคาเรือน ต่างก็มีไมตรีเมตตา มาแสดงน้ำใจ และได้หันความกตัญญูกตเวทิตาของลูกหลานทุกคน ที่มีต่อแม่ ท่านทั้งหลายต่างก็ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจกันมาแต่บ้าน มาร่วมใจกันในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพอันเป็นทักษิณานุปทานกิจ อุทิศเป็นกตัญญูเชิดชูบูชาคุณของแม่อุ้ยลอยสุดใจปุ๊ก ผู้ได้เถิงแก่มรณกรรม จากลูกหลานญาติพี่น้องไป โดยวัยเก้าสิบปี ซึ่งวันนี้จึงได้รับเกียรติจากคณะท่านเจ้าภาพ มีคุณโยมแม่สุริรัชยาและท่านรองศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์สุภชัย คุณครูอุไรวรรณศรีที่วงศ์พร้อมครอบครัวศรีที่วงศ์ทุกคน ได้มาแสดงไมตรีเมตตา มาหันท่านเจ้าภาพ มาร่วมแสดง ไมตรีเมตตาในวันนี้ ก็มาลำลึกถึง กรรมของครูบาอาจารย์ เพื่อได้กล่าวสอนไว้ว่าคนเรานี้จะหันน้ำใจกันในสามยาม หรือสามจอ ยามแรก หรือว่าจอแรก คือยามจน จอที่สองคือยามเจ็บ และจอสุดท้ายคือยามจาก บุคคลที่จะแสดง น้ำใจ ได้ลึกซึ้ง และเห็นทีว่าจะเป็นมิตรแท้ ว่าจะมิตรเทียม ก็จะต้องหันกันในยามสามประการนี้เท่านั้น คือยามจนไผ่เอื้อมมือมาช่วยเหลือ ยามเจ็บไผ่เอามือมาประคองรักษา และสุดท้ายยามจาก ไผ่มาอุทิศบุญกุศล เป็นเสบียงบุญไปหา และวันนี้ตระกูลครอบครัวศรีที่วงศ์นำโดยคุณแม่สุริราชยา ก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ มารู้คุณของแม่อุ๊ยลอยสุดใจปุ๊กพูดถึงแก่มรณกรรม เมื่อทราบความว่าอุ๊ยได้จากลูกหลานไปก็ยังความโทมนัสเสียใจให้เกิดขึ้น ในห้วงหฤทัยของลูกหลานทุกๆคน ก็ขึ้นชื่อว่าแม่เนาะ ลูกคนใดจะบ่อาลัยหา ยิ่งเป็นแม่อุ๊ยลอยด้วยซ้ำหาย เป็นแม่ที่คอยชี้ให้ลูกได้ทำนำให้ลูกได้คิดปฏิบัติให้ลูกได้เห็นเป็นเนติแบบให้แก่ลูกมาโดยตลอด เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทุกคนด้วยพรหมวิหารธรรมสี่ อาตมาภาพจึงยก บทกลอนขึ้นวันนี้ ว่าแม่เป็นพรหมจตุภักดิ์พิทักษ์ลูก แม่อุ๊ยลอยเป็นดังพรหมพิทักษ์ลูก พระพรหมนี่มีสี่หน้าญาติโยมท่านทั้งหลาย แต่ละหน้านี่ก็มีความหมายที่ต่างกัน หน้าแรกนั้นบอกเมตตาคือความรัก แม่อุ๊ยลอยให้ความรักความห่วงใยในลูกหลานทุกคน บอกว่าลูกหลานจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแสดงความระลึกถึงเป็นห่วงหาตลอด ยามที่สวดมนต์ภาวนาก็รำลึกให้ลูกทุกคนนั้นปลอดภัย หลานทุกคนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข นี่แม่แสดงเมตตา แม่ทุกคนมีความกรุณาคอยสงสารลูก จะทุกข์จะยากจะยากจะดีจะมีจะจน ยามสุขก็ร่วม ยามทุกข์ก็ร่วม คราวใดที่ลูกจะต้อง ประสบพบเจอกับวิบากกรรม แม่ทุกคนก็อินดูสงสาร คอยที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือลูก นี่เรียกว่าหน้ากรุณา หน้าที่สอง หน้าพระพรหมหน้าที่สามแสดงให้หันถึงความมุทิตา มุทิตานี่แปลว่ายินดี ตระกูลสุดใจปุ๊ก บอกว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่ากอแต่ละคนทราบกันดี ว่าทุกครั้งที่ลูกทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต จะเรียนหนังสือจบกาจะได้รับเลือกรับอะไรอย่างต่างๆ จากประชาชนพี่น้องกัน แม่เองจะดีใจอย่างที่สุด มีมุทิตาคือยินดีเมื่อหันลูกได้ดี มันต่างกัน เพราะโดยปกติความยินดีจะมาเกิดขึ้นกับปุถุชนอย่างแน่ บุคคลเมื่อหันคนอื่นได้ดีนั้นภายใต้ลึกๆย่อมมีความอิจฉาอยู่พ่อง แต่ความอิจฉาริษยานี้จะบังเกิดในห้วงหทัยของแม่ ผู้มีใจดังพรหม เปิ้นจึงบอกว่าแม่นั้นมีหน้ามุทิตา คือยินดีเมื่อลูกได้ดี หน้าสุดท้ายอุเบกขา คำว่าอุเบกขานี่ทำใจให้เป็นกลาง ยามใดที่ลูกดื้อ ยามใดที่ลูกบ่เข้าใจ แม่ก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคือง บ่มีจะมาจำจิหิว่า แช่งชักหักกระดูก ว่าให้ลูกนั้นจะต้องทะลงตุกด้วยวิบากกรรม บ่มีเด็ดขาด ยามเมื่อลูกได้ดีแม่ก็พลอยยินดีแต่ยามใดที่ลูกบ่ฮู้แก้วฮู้กุล แม่ก็อุเบกขาเหีย ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันกระทบบางครั้งขบห่อเลือดเหมือนเฉือดเฉือน อยู่ด้วยกันเป็นเรื่องธรรมดาผิดกันเถียงกันบางทีลูกดีพ่องดีพ่อง แม่ก็เตือนก็บอก บางทีลูก ผิดพลาด คิดผิดพลาดอู้ผิดพลาดทำผิดพลาด ทำให้แม่นั้นต้องเจ็บช้ำน้ำใจแม่ก็มีอุเบกขา คือบ่ได้ ยึดติดในโทษกรรมทั้งหลายเหล่านั้น อโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานทุกคน อันนี้พระจึงบอกว่าแม่นั้นเป็นพระพรหมของลูก เพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยความกตัญญูของลูกหลานทุกคน ความกตัญญูนี้ไม่ใช่หากันได้ง่ายญาติโยมท่านทั้งหลาย กตัญญูแปลว่ารู้คุณท่านกตเวทิตาแปลว่าพร้อมที่จะตอบแทนพระคุณท่าน เมื่อรู้คุณและต้องตอบแทนคุณ อันนี้ลูกหลานทุกคนเมื่อทราบกันดีว่าอุ้ยลอยหรือแม่อันเป็นที่รักยิ่งได้จากไปแล้ว ยามแม่เป็นคนลูกทุกคนก็ช่วยกันประคองเลี้ยงชีวิตบัดนี้แม่จากไปจึงช่วยกันเลี้ยงวิญญาณ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไว้หลายคืน และวันนี้ ทางด้านลูกหลานญาติพี่น้องก็มารำลึกถึงบุญ บละบะทิ้ง ต่างก็นึกถึง สิ่งสำคัญ นั่นก็คือพระธรรมคำสอน เพราะว่าแม่อุ้ยยามมีชีวิตอยู่หุ่มที่จะเข้าวัดสร้างกุศลฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแต่ละคืนแต่ละคืนลูกหลานจึงจัดสรรพระนักเทศน์ เพื่อมาแสดงธรรม แรกเริ่มเดิมทีก็ จะได้มาวันสุดท้าย แต่ว่า หลวงพ่อ ท่านพระครูวิสิตศิราภรณ์บอกว่า อันวันสุดท้ายนั้นพ่อมันนิมนต์เรียบร้อยแล้ว มาวันนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบุญด่วน ถือว่ามีวาสนาถึงกัน บรรดาญาติโยมท่านทั้งหลายวันพรุ่งนี้แล้วก็วันฮือ ก็ล้วนเป็นบรมครูด้านการเทศน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น วันนี้ ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายมาฟังน้ำฟังธรรม อาตมาภาพ จะอยู่ในฐานะของพระลูกก็ดีพระหลานก็ดีของอุ้ยลอย ก็นึกว่าวันนี้มาทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด คิดไว้อย่างนั้น น้อมนำเอายังรสธรรมเทศนา เป็นพระอานิสงส์ผลบุญก้ำจูอุดหนุน แม่อุ้ยลอยผู้ล่วงลับ จึงขอชื่นชมกับบรรดาญาติโยมตลอดจนถึงลูกหลานทุกคน ก็สมแล้วที่เป็นลูกของอุ้ย การกระทำของเฮานั้นทั้งดีและชั่ว ย่อมส่งผลต่อบุพการีอย่างแน่นอน ตรงนี้เปิ้นจึงบอกว่าลูกเหยหลานเหยจะทำสิ่งใดใคร่ควรพิจารณาให้ถูก ทำบดีลงไปเปิ้นบ่จี้ว่าก้าตัวเก่า เปิ้นว่าตึงตระกูลพดมาเพียอุ้ยเพียพ่อเพียแม่ แม้นทำดีผู้คนตั้งหลายก็สรรเสริญตึงตระกูลพดมาถึงอุ้ยเพียพ่อเพียแม่เหมือนกัน ทีนี้บรรดาท่านทั้งหลาย เมื่อจะปรารภถึงพระคุณของแม่ ทีนี้เรื่องพระคุณของแม่นี่ก็ฟังกันมาแต่อ่อนแต่อ่อน ฟังกันมาแต่น้อย บางคนก็ยังถามในใจว่าทำไมต้องฟังแหม แล้วพระคุณของแม่นั้น มีความเลิศวิไลอย่างใด จึงนำมาอู้แล้วอู้แหมอู้แหมอู้แล้วอู้บ่มีวันจบอู้บ่มีวันสิ้น แน่นอน เพื่อนชื่อว่าพระคุณของแม่นั้น จะพรรณนาอย่างใดก็บ่สามารถอาจอู้ได้ทั้งหมด ก็จึงอุปมาเปรียบว่า แม้จะเอาผืนแผ่นฟ้ามาเป็นกระดาษเอาเขาพระสุเมรุมาศมาเป็นปากกา เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำมึกแต้มเขียนพระคุณของแม่ สุดแผ่นฟ้านภาอากาศ ก็อาจจะสาธยายความดีของท่านทั้งหมดสิ้นไปได้ ถ้าจะกล่าวไปอย่างหนึ่ง คือการพิจารณาโดยธรรม เรียกว่าโยนิโสมนสิการ เป็นการพิจารณาใคร่ครวญ ถึงธรรมใดธรรมหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นบางคนเกิดคำถามขึ้นมา ว่าทำไมต้องดูแลแม่ ในอดีตเฮาท่านทั้งหลายก็ มักบ่เคยมีความคิดแบบนี้ อย่างแน่นอน แต่มาในสังคมปัจจุบันด้วยเหตุว่าเทคโนโลยีและความอำนวยสะดวกมันก้าวไกล สิ่งต่างๆเจริญรุ่งเรือง วัฒนาสถาพรไปมาก แต่ก็เห็นทีว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง ที่มันบ่ไปตามโลกาภิวัตน์ นั่นก็คือศีลธรรมและจริยธรรม คนสังคมยุคปัจจุบันจึงมีการตั้งคำถามว่าทำไมต้องดูแลแม่ อาตมาภาพจึงจะขอเป็นผู้แทน ลูก และเป็นผู้แทนของบุพการีบิดามารดา อธิบายเรื่องนี้ว่า การที่ลูกจำเป็นจะต้องมีหน้าที่ดูแลพ่อกับแม่นั้น แท้ที่สุดแล้วบ่ใช่เป็นประโยชน์เพื่อพ่อกับแม่หรอก เป็นประโยชน์เพื่อตัวเก่าโดยทั้งสิ้น เพราะในทางพระพุทธศาสนานี้ถือเอาเรื่องกรรมเป็นหลักใหญ่ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น เฮากระทำเช่นใดกับพ่อกับแม่ อย่างแท้แน่นอนว่าลูกของเฮาจะทำกับเฮาอย่างนั้น อันนี้เป็นเหตุเป็นผล ถ้าเหตุมันบ่ตรง เหตุบ่มีบ่สามารถผลที่มันจะงอกงามเกิดขึ้นได้บ่มี เพราะฉะนั้นเมื่อผลมันมีต้องไปดูเหตุของมัน ว่าผลมันเป็นอย่างอี้เพราะเหตุมันคืออย่าง นี่ต้องสำคัญพิจารณา นี่อย่างลูกเขาถึงดื้อด้าน อู้บอกอยู่ว่าฟัง เราก็ต้องไปทบทวนแล้วว่าเมื่อตอนที่แม่กับพ่อเลี้ยงดูเฮา เฮาดื้อบ่ นี่สำคัญมาก เป็นเรื่องของกรรมญาติโยมท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่เลี้ยงดูพ่อแม่เอาใจใส่บุพการีของตนแน่นอน เฮาก็ไม่ได้ปรารถนาหรอกที่จะให้ลูกมันมาเลี้ยงมาดู แต่ถ้าว่า แก่เฒ่าชราลงแล้ว ได้หันหน้าลูกหน้าหลานก็ดีใจอยู่พ่อ อย่างนี้ไม่ใช่หรือ จริงอยู่ที่พ่อกับแม่ก็บ่ปรารถนาหรอกว่าจะเลี้ยงสู่เขามาเรื่องสู่เขามาเลี้ยงต่อก็บ่ปรารถนา เงินคนละกระเป๋าแล้ว พ่อแม่เลี้ยงดูตัวเก่าได้อยู่แล้วบ่จำเป็นแม่ก็พ่อออก บ่มีพ่อแม่คนใดปรารถนาเราจะให้ลูกมาเลี้ยงต่อก็มี แต่ทีนี้เฒ่าแก่มาแล้วได้หันหน้าลูกพ่อ ก็ยังสบายใจบ่ใช่กะ เหมือนแม่อุ้ยลอย มาจนถึงวาระสุดท้ายของแม่ยังได้หันหน้าลูกหน้าหลานทุกคนอย่างพร้อมเพรียงเรียงหน้า อันนี้ก็ความสุขใจ แก่เฒ่าชรามาเงินที่จะเลี้ยงชีพก็พอมี แต่ระหว่างที่อยู่โดดเดี่ยวกับอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอันใดจะเป็นสุขกว่ากันท่านทั้งหลายก็พิจารณา ใจเปิ้นใจตัว เฮาเฒ่าแก่มาแล้วมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองพอเฒ่ามาแล้วบ่หันหน้าลูกบ่หันหน้าหลานเฮาจะว่าเวอย่างไร ก็ลองพิจารณาเอา พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบว่าทำไม เราต้องดูแลเปิ้น บ่ดูแลได้ก็ก็ได้ บ่ดูแลก็ได้ แต่ก็ต้องระวังนะ จะไปมีลูกกันแล้วกันเถอะ เพราะถ้ามีลูกปุ๊บก็เตรียมตัวรับกรรมนั้นได้โดยดี ว่าวันที่เราเลี้ยงเขาใหญ่มาแล้วแล้ววันนั้นที่เราแก่เฒ่ามาเราจะต้องอยู่โดดเดี่ยว ดังเช่นที่เราทำกับพ่อกับแม่เราอย่างแน่นอนขอเจริญพรอย่างนี้ ทีนี้เมื่อจะกล่าวลึกซึ้งเข้าไปแหม ว่าแม่นั้นอยู่ในฐานะที่ลูกทุกคนควรจะกตัญญู นั่นก็เป็นสิ่งที่สมควรไม่ใช่ครับ เพราะกว่าเฮาตั้งตั้งหลายจะกำเนิดเกิดมาเป็นคน พ่อกับแม่คอยดูแลทนุถนอมเอาใจใส่ กว่าจะเลี้ยงใหญ่มานี่เสี่ยงเข้าไปกี่กระสอบ เสื้อผ้าไปกี่ชุดเงินไปกี่บาท เฮาตั้งตั้งหลายบ่เคยคิด บ่ใช่เพียงแค่เฮาตั้งตั้งหลายบ่เคยคิดพ่อกับแม่ก็บ่เคยคิด แล้วถ้าบ่ใช่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะคิดก่อน คิดแน่นอน กะปี้กับน้องบ่ได้ก็คิดแล้ว เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าพระคุณของพ่อกับแม่มันเลิศสุดประเสริฐ จักรวาลนี่จะหาไหนเสมอเท่าพระคุณของท่านทั้งสองเห็นทีจะบ่มีเสียแล้ว จึงบอกว่าแม่เป็นพรหมจตุภักดิ์พิทักษ์ลูกท่านสอนผิดสอนถูกเป็นครูใหญ่ เป็นพระพรหมบปอดังที่ว่าไปแต่กี้ยังเป็นครูแหม คอยสอนลูก ใครสอนให้อู้คนแรก ไม่ใช่โรงเรียนลูก พ่อกับแม่ พ่อ แม่ กี่เข้า ย้อน แต่ทั้งหลายลองพอคนเฒ่า หรือคนเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูก อันนั้นอย่างอ่ะ ทีวี พัดลม นี่ เนี่ย แม่เป็นครู นะ คอยสอนลูก แล้วก็เป็นแฮมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างญาติโยมท่านทั้งหลาย ในชีวิตของเขา แล้วจะต้องเป็นคนประเภทไหนขอถามกันมาว่า ที่จะสามารถลืมพระคุณของพ่อของแม่ได้ จะต้องถามกลับไปว่า จะต้องเป็นคนประเภทไหนที่สามารถลืมพระคุณของพ่อของแม่ได้ ทั้งๆที่พ่อแม่มีคุณูปการมีพระคุณยิ่งใหญ่มหาศาลเพียงนี้ เกิดก็เกิดมากับเปิ้ล กินก็กินนมกินเลือดเปิ้ล ว่าจะเกิดมาปะเก้าเดือนแม่ไปเจ้า ท่านทั้งหลายยังลองซ้อมขี้ปุ่มมาตอนนี้ เราต้องไปว่าแม่อะ ขี้ปุ่มเขาเนี่ยมันยังหนักมันยัง อึดอัดจะตายอยู่แล้ว ถ้ามีลูกอยู่ในท้องมีบุตรอยู่ในอุทรมันจะประตุกได้ยังไงจะนอนจะนั่งจะยืนจะเตียวจะกินก็ลำบากทุกอย่างก้าวคือความลำบาก แม้ที่สุดวันที่ลูกจะลืมตาดูโลกวันนั้นเป็นวัน ต้องเรียกว่าเป็นวัน วินาศสันตโล วันเกิดลูกนี่นะ เพราะมันเป็นวันระหว่างที่ลูกเกิด ลูกก็จะลืมตาพอโลกส่วนแม่ก็จะปิดตาลืมโลก เพราะมันเกิงเกิดเกิงตาย ไอ้แม่ก็จะตายอยู่ฮั่นแล้ว ไอ้ลูกก็จะเกิด ท่านทั้งหลายยังพอหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงฮะ แต่ถ้าแม่นาคมันบ่มีลูกมันบ่เกิดลูกมันไปตายเลย ก็เนี่ยตายย้อนลูก และจะบอกว่าแม่มันมีพระคุณต่อลูก เอาสิ่งใดมากล่าว เพียงแค่นี้ก็พระคุณมากล้นนะญาติโยมท่านทั้งหลาย แล้วเกิดมาเอาเตียวได้เลยกะกินได้เลยกะอู้ได้เลยกะดูแลตัวเก่าได้เลยอย่างนั้นหรือ ก็ดูแลตัวเก่ามาได้เตื้อ มือของพ่อของแม่ทั้งนั้นที่คอยประคับประคองเอาใจใส่ไม่ใช่กะ อย่างใหญ่เติบใหญ่ขึ้นมา จึงกล้าหาญชาญชัยอาจองค์เถียงพ่อเถียงแม่ได้ อย่างใดเติบใหญ่ขึ้นมา จึงก้าวร้าว ดูถูกดูแควนดูหมิ่นพ่อแม่ตัวเก่าได้ เป็นคนอย่างใดถึงทำอย่างนั้นได้อันนี้ต้อง พิจารณาละ เพราะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนพ่อออกแม่ออกอันเป็นที่รักยิ่ง ฟังแล้วก็ใคร่ขอให้พิจารณา ว่าคนเราล้วนต่างก็มีหน้าที่ และจงทำหน้าที่ของตัวเก่าให้ดี เรามีหน้าที่อะไรอย่างก็จงทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์ เหมือนกับแม่อุ้ยลอย ฐานะหน้าที่ของความเป็นแม่ แม่บ่เคยบกพร่องในหน้าที่นี้เลย เลี้ยงลูกจนผอมจนด้องนะท่านทั้งหลาย บางทีตุ๊กก็บ่เคยได้บอกลูกสักคำ ก็กลัวว่าลูกจะตุ๊กอกตุ๊กใจแม่นะเก็บไว้อย่างคนเดียว ถึงเวลาก็ยิ้มเพื่อกำลังใจลูก บางทีบอกไปสอนไปลูกก็ฟังเถียงแม่ไม่ใช่ว่าแม่บ่เสียใจ มันอยู่ในใจใครจะมาฮู้ มันมีใครฮู้ญาติโยมท่านทั้งหลายก็เก็บไว้ในใจของเพิ่น ก็เพราะความรักความเมตตาของเพิ่น ที่เพิ่นบ่โกรธบ่เคืองเฮาเพิ่นเก็บของเพิ่นไว้ ลูกกูกูเลี้ยงมันมา ลูกกูกูเลี้ยงมันมา จะดีก็ลูกกู จะให้ก็ลูกกู เนี่ยน้ำใจของพ่อของแม่ มันจะมีความรักของใคร เลิศวิไลกว่านี้แหม เสมอเต้ากับพ่อกับแม่ เห็นทีจะบ่มีแล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย